ธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ
อ่า อย่างธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมเนาะน้องเอิญมันอาจจะเป็นพวกนิคมอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆอย่างเช่น
อ๋อค่ะ
ที่เห็นง่ายๆที่มันจะอยู่กันชุกชุมเนาะก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมลำพูนใกล้ๆเรา
อ๋อใช่
อ่าก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรมที่ชลบุรีที่อยุธยาหรือพวกสมุทรปราการอย่างนี้เขาจะมีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขนาดใหญ่
อ๋ออยุธยา ค่ะ
ซึ่งการที่โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยทำไมเขาถึงค่าไฟแพงกว่าเพื่อนเนาะก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงอาจจะช่วงเช้าสมมติช่วงเช้าเป็นช่วงที่สตาร์ทเครื่องจักรอาจจะแปดโมง
แพง ค่ะ ไปตั้งแต่แปดโมงไปจนถึงดึกเลยใช่ไหมคะ
เริ่มเปิดกันเลย อ่า ใช่ก็คือเขาจะเริ่มเปิดไฟกันหนักในช่วงช่วง
ช่วงเช้า
สตาร์ทเครื่องจักรอ่ะจากนั้นช่วงเนี้ยช่วงที่สตาร์ทเครื่องจักรเนี่ยมันจะเกิดค่าที่เรียกว่าค่า demand charge ที่พอเราเปิดเครื่องจักรปุ๊บค่า
อ๋อ
demand charge จะพุ่งเลยนักธุรกิจหรือผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็เล็งเห็นว่าเออจะทำยังไงที่จะสามารถลดค่า
อืม
cost พวกนี้ได้
คอร์สพวกนี้ได้
นั่นเองก็คือเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยก็อาจจะเข้าไปช่วย support ในจุดนี้ได้เพื่อเราจะดึงไฟจากรัฐดึงไฟจากการไฟฟ้ามาได้ให้น้อยที่สุดนั่นเอง
อ๋อ